นักบินเขารับสมัครกันยังไง การรับสมัครนักบินของทุกสายการบินมี สอง แบบนะครับ แบบที่ หนึ่ง เราเรียกว่า student pilot ก็คือคนที่เรียนจบมหาวิทยาลัยปริญญาตรีคณะอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็มาสอบเข้าสายการบินเหมือนกับสอบชิงทุนนะครับ ใครที่สอบได้สายการบินก็จะส่งไปเรียนที่โรงเรียนการบิน แล้วก็กลับมาก็เข้าทำงานในสายการบินได้เลย โดยปกตินะครับ ทุกสายการบินจะรับสมัคร Student Pilot อายุประมาณไม่เกิน สามสิบ ปี ขึ้นอยู่กับนโยบายของแต่ละสายการบินสำหรับแบบที่สองนะครับเราเรียกว่า Qualified Pilot นะครับ ก็คือคนที่ไปจ่ายเงินเรียนบินมาเองนะครับ ก็จะแบ่งเป็น สาม ประเภทใหญ่ๆเนาะ แบบที่ หนึ่ง ก็คือคนที่เรียนจบปริญญาตรีแล้ว แล้วอยากเป็นนักบินก็ไปเรียนโรงเรียนการบินมาเองนะครับจ่ายเงินเรียนเอง ซึ่งค่าเรียนณปัจจุบันโดยประมาณก็อยู่ที่สองล้านเจ็ดแสนบาท แบบที่สองนะครับก็คือน้องๆที่เรียนจบคณะการบินจากมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับแบบที่ สาม ก็คือคนที่มาจากโรงเรียนการบินของกองทัพ หรือคนที่เป็นนักบินของกองทัพมาแล้ว อายุที่รับสมัคร Qualified Pilot ก็จะอยู่ที่ประมาณอายุไม่เกิน สี่สิบ ปี นี่คือ สอง แบบใหญ่ๆของการรับสมัครเข้าเป็นนักบินครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ